อ่ะเริ่มเลยนะอ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันที่ไปที่มา คลิปมันหลุดมาได้ไง
เอ่อต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่จากทางฝั่งกันแล้วล่ะอยู่อยู่แล้วอยู่แล้วด้วยเพราะว่าที่ในในคลิปนั้นก็ประมาณสัก สามถึงสี่ปีช่วงเข้ามาอยู่กรุงเทพแรกๆก็
อ่า
คึกคะนองวัยกำลัง
อ่ะเข้าใจอ่ะ
ได้เจอสังคมได้เจอโลกอะไรอย่างนี้ก็ได้มีการเขาเรียกอะไรนะ พูดคุยนั่นแหละเออตามในคลิปที่เห็นออกไปใช่ครับ
อ่าอ่าจริงๆเราพอเห็นครั้งแรกเราตกใจไหมอ่ะ
มีตกใจไหมแต่น้อยเพราะว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไม่ อาจจะมีหลุดหรือไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีใจหนึ่งที่คิดไว้แล้วว่าวันใดวันหนึ่งอาจจะมีให้เห็นในตามสื่อเมื่อเรา มีชื่อเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่เรางงไหมเพราะมันผ่านมาสี่ห้าปีแล้วทำไมอยู่ดีมันถึงเพิ่งหลุด
อ่ะใช่ตอนแรกงงว่าสามสี่ปีทำไมเพิ่งมีออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันตอนแรกนึกว่าถ้ามันจะมีจริงๆอาจจะช่วงโอลิมปิกช่วง
ซีเกม
เปิดตัวช่วงช่วงนู้นทำไมไม่มีออกมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่เข้าใจทาง ฝั่งนู้นเหมือนกันว่าทำไมถึงเพิ่งมามีช่วงนี้ครับ
เรารู้ตอนไหนว่ามันหลุดออกมาหมายถึงเห็นตอนไหน
feed TikTok เลย ขึ้น feed
ชัดเจนขนาดนั้นเหรอ
ขึ้น feed มาเองเลย
มัน เราเลย มันเห็นชัดขนาดเลยเหรอ
เลื่อนโทรศัพท์ตัวเอง feed ของตัวเองเลย
มันมีความตกใจไหมหรือมีความแบบมือสั่นไหมหรือว่าไง
ก็ ไม่นะเห็นแวบแรกก็ดีช่วงนั้นช่วงเอาช่วงผอมมาลง
อ๋อ
ก็เลยไม่ซีเรียสเพราะว่า
หรือไม่ซีเรียสช่วงนั้นหรอ ช่วงนั้นหรอโอเคอยู่
เออเออเออแล้วพอมันหลุดออกมาแล้วมันมันต้องจัดการยังไงต่อไป
ส่วนตัวจะไม่ไม่เครียดไม่อะไรเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะเป็นความจริงที่เราได้ทำแล้วก็ ไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย คนที่ผิดน่าจะฝั่งนู้นมากกว่าที่เอาออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอน คุยกันก็คุยกันสองคนใช่แต่เขาเลือกที่จะเอาออกมา
อ่ะ อ่ะแต่ว่าเรารู้ตัวคนปล่อย
จำไม่ได้
เอา
จำไม่
ต่างคนก็หลายเคสเหรอ
แสดงว่ามันอ่ะแสดงว่ามันมันมันไม่ได้มีอันเดียวเหรอ
มีเคสเดียวเหรอ
ไว้คึกขนองไว้คึกขนอง
อ่า เราไม่รู้หรอกว่าอันนี้ใครเป็นคน
ไม่รู้จริงๆสารภาพไม่รู้จริงๆเลย
ไม่รู้จริงเหรอ ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่คลิปเดียวเหรอ ในวัยคึกคะนองของเราอ่ะ
มีคลิปไหมไม่รู้แต่หมายถึงว่าเรามีการโทรพูดคุยหลายหลายคนอะไรอย่างนี้แต่ว่าแต่ละคนมีอัดไหมอะไรหรือเปล่านี่ไม่รู้
หลายคน ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามพี่ขออนุญาต แสดงว่าตอนเราคุยกันเราก็จะมีการที่แบบว่าวิดีโอคอลอย่างนี้เหรอ
ไม่ทุกคนแล้วกันนะ
อ่าแต่อย่างน้อย
อยู่อยู่ที่เคมี
เออเรามีความกังวลไหมหลังจากนี้มันจะทยอยออกมาอีกหลายคลิป
ไม่ไม่กังวลครับเพราะว่าเราทำจริงอ่ะ
แต่แต่เราไม่รู้สึกหรอกว่ามันจะเป็นตาบาปของเราเพราะเราเป็นนักกีฬาด้วยแล้วเราเป็นนักแสดงเรามีชื่อเสียงด้วย
เอ่อถ้าเปรียบเทียบคือถ้าเราเป็นคนธรรมดามันก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้ให้เห็นแต่แค่เราเป็นนักกีฬาเรามีชื่อเสียงออกมาซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ ไม่รู้ว่าคนส่วนมากทำไหมอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องปกติที่คนสองคนอ่าใช่ครับ
รสนิยมของเออ เออแล้วแล้วนะมันแล้วนะพอออกมาแล้วย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราจะไม่ทำถ้าเรามีชื่อเสียงวันในวันนี้
เอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปก็ทำเหมือนเดิม
ทำไมไป
อ่ะ
เพราะตอนนั้น
ชอบ
ชอบ
มีความสุขไง
ทำไมอ่ะไม่รู้สึก
มันมีความสุข
เออเพราะแต่คนโยงนึกว่าเป็นเคสล่าสุดที่เราเพิ่งเลิกแล้วมันเป็นเคสล่าสุด
อ๋อไม่ไม่เขาอาจจะโยงให้เข้าใจว่าคือแฟนของคนนี้นะอะไรอย่างนี้แค่นั้นใช่น้องน้องไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วรู้สึกไงพอพี่อนุญาตพอคลิปมันออกมาหลายคนก็มีวิจารณ์ ในคลิปว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมี reply มามี reply มาแต่ว่าแบบจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เราก็เลยบอกไปว่า
จริง
ก็หาวันติดต่อมา
ทำไมอ่ะ
ไว้มาเจอไง
อ๋อ
ไม่ได้มาพิสูจน์
ก็คือมาเช็คของ
ไม่ได้มาพิสูจน์
เออแสดงว่าเราไม่ได้ worry เลย
ไม่เลยครับไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่ได้รู้สึกเครียดหรืออะไรเลยเพราะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราทำจริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คนเอาเราไปตัดต่อแล้วมาลงอะไรอย่างนี้เป็นความจริงก็เลยไม่ไม่ไม่ซีเรียสเลย
ที่จะตามหาคนปล่อยนะหรือว่ามันมีหลายคนที่มี
มันจำไม่ได้มันเยอะมาก
มันสามสี่ปีแล้วไงมันนานมันนานเลยจำไม่ได้
อ่าแสดงว่าแต่คนล่าสุดไม่มี
ไม่มีไม่มี
หลังจากไม่มีแล้วใช่ไหมหลังจากนี้หมายถึงว่าไอเนี่ยที่พอละ
ไม่รู้
ปัจจุบันไม่ทำแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วปัจจุบันพอแล้วปัจจุบันพอแล้วเจอตัวจริงดีกว่า
เออเพราะว่าตั้งกล้องเองหรือว่ายังไง เอาเอาเอาใจกว่าเหรอรู้สึกไงพี่มิกเขาออกมาบอกว่าเอออย่าไปซ้ำเติมอย่าไปนู่นนี่นั่นให้ไปตามหาคนปล่อยมากกว่า
เจอตัวจริงดีกว่า ก็ ก็ขอบขอบคุณพี่เขาด้วยที่ เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่คนปกติทำกันเป็นเป็นฝั่งที่ผิดควรจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่าที่ออกมาแล้วเมื่ออะไรอย่างนี้ตามที่พี่เขาบอกก็ขอบคุณน้ำใจที่พี่เขายังปกป้องยังเป็นห่วงเราอยู่ครับ
อ่า แต่เราไม่กังวลใช่ไหมที่เขาวิเคราะห์
ขนาดเรา
ไม่กังวลไม่กังวลเลยอันนี้ไม่กังวล
แสดงว่าถ้าอยากรู้จักมากให้มาเจอจริงๆเหรอ
เจอตัวจริงดีกว่า
เจอได้ที่ร้านทาวอ่ะ
ราชอาวเจอที่ราชอาว
ฝากถึงบอกไหมแฟนคนที่มีหรือว่าคนที่จะมาจะปล่อยอีกมันยังไงบ้าง
เออ ใครที่มีคลิปผมนะครับฝากหน่อยเออ
เอออยากจะเออถ้าปล่อยมาเดี๋ยวแจ้งความนะหรือว่า
ใช้ของสำหรับคนที่มีคลิปหรืออยากปล่อยใช่ไหมปล่อยเลย
เออ
ช่วงนี้ส่งมาทีเดียวเลยกี่คลิปก็ได้
ทำไมอ่ะ
รับจบว่าจะได้
รับจบเลยไม่ซีเรียสเลย
ตั้งรับทีเดียวหรอ
อ่ะแต่เราจะไม่มีอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดใช่ไหม
ไม่มีอยากรอผอมก่อน
เดี๋ยวนะใครอยากเห็นของจริงต้องหน่อยฮะ
ราชาว
เออ
โอเค สุดท้ายที่ถามหน่อยตอนนี้สรุปเราจะเป็นนักกีฬาหรือจะเป็นนักแสดง
ตอนนี้ที่ plan ไว้คือช่วงมกราจะกลับไปว่ายน้ำนะครับเพราะว่าในเดือนกันยายนกันยาตุลาปีหน้าจะมีเอเชียนเกมครับก็จะ
อ่า
comeback ลงสระว่ายน้ำนิดนึง
อ่า
ในในฐานะนักกีฬาทีมชาติครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอยกับชีวิต
ใช่ยังมีรับงงรับงานนิดหน่อยอยู่บ้างครับพักผ่อน
แต่ยืนยันว่าอาชีพหลักยังเป็นนักกีฬา
นักกีฬาอยู่ครับ
เออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนครับ